คุณแม่ช่วยตามลูกชายมาแก้ศูนย์ด่วนเลยนะคะ
ฮะผมติดศูนย์เหรอ แก้มเห็นครูโฟมไหมอะเธอเห็นครูโฟมไหมอะ
จะไปแก้ศูนย์เหรอ
ก่อนเห็นครูโฟมไหมอะ
แต่เขาไม่ให้แก้แล้วนะ ซื้อขนมมากินขนมดีกว่า ใครโทรมาเลยเนี่ย มีคนมาขัดขวางการกินขนมอีกแล้ว ฮัลโหลครับพี่พัสดุเหรอครับเดี๋ยวพี่เข้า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 ซอยมานะพี่เลี้ยวพี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังตีลังกาทั้งสองรอบนะพี่แล้วก็รอบวนรอบวงเวียนพี่ไม่เข้าใจเหรอพี่ไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังแล้วพี่หมุนรอบวงเวียนอ่ะแล้วพี่ก็ค่อยส่งพัสดุผมมาผมอยู่ตรงนี้พี่พี่พี่ไม่เข้าใจภาษาเหรออ๋อเจ้านี่ยังไงเนี่ยพูดไม่รู้ความขี้ค้านตัวเป็นขนทนไม่ไหวแล้วโว้ยเดี๋ยวไปบอกทางให้แล้วกัน
เฮ้ย ก่อนเป็นบ้าอะไรเนี่ย
เฮ้ยพี่ก็บอกไปแล้วไง
แล้วทำไมต้องโมโหขนาดเนี้ย
ว่าให้เลี้ยวเข้ามา เนี่ยผมยืนอยู่ผมยืนอยู่ตรงศาลหลักเมืองเนี่ยพี่
ช่างมัน เฮ้ย
เนี่ยทำไม
วันนี้เบื่อเบื่อยังไงไม่รู้
คุย
เซ็ตผมหน่อยดีกว่า
เอาเอางี้แล้วกันนะพี่
ลืมไปไม่
ผมยกเลิกรายการนะ ผมยกเลิกรายการผมไม่เอาละ คืนเงินผมด้วยสั่งของบ้าบออะไรก็ไม่รู้พูดไม่รู้เรื่องเนี่ยของก็ไม่ได้แล้ว เอา เอา ขนมหายไปไหนเนี่ยเอาเฮ้ยอับดุล
อะไร
นายเห็นขนมไหม
ไม่เห็น
นายเอาไปไหมเนี่ย
เอาอะไรไปไม่ได้เอาไปอะไรไปเลย
มันมีนายนั่งอยู่คนเดียวตรงนี้ไม่ใช่นายแล้วเป็นใคร
ก็ตั้งแต่เรามานั่งก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนะ
เฮ้ยไหนเนี่ย
เอาดิค้นดิ อะไร อะไร
ไม่มีจริงด้วย
เออ
เนียนนะอย่าให้รู้นะว่าเอาไปเนี่ยอย่า
อือหือ จะโมโหอะไรขนาดเนี้ยตอนเด็กแม่ไม่ซื้อขนมให้กิน
แหม เฮ้ยว่าอะไรนะอะไรนะ
โอ้โชคดี เจอขนมฟรีอีกแล้ว หืม
ค่ะยังไงก็ฝากคุณแม่ช่วยตามลูกชายมาแก้ศูนย์ด่วนเลยนะคะ ค่ะ เฮ้ยเปิดเทอมมาก็เจอแต่เรื่องปวดหัว
อ้าวสวัสดีค่ะครูฝน
ใครชื่อฝนฉันชื่อโฟมมาจำชื่อใครผิดมาเนี่ย
อ๋อหนูอยากเล่นหนูรู้ค่ะ
เจอตัวก็ดีละ
มีอะไรเปล่าคะ
จะคุยเรื่องที่ติดศูนย์ไง
อ้าวหนูติดศูนย์เหรอคะ
ไม่ใช่
โอ้โล่งใจ
ครูหมายถึงอับดุล
อ๋อ <laughs> กระจอกแค่นี้ก็ติดศูนย์
ถ้าเจออับดุลอะให้มาหาครูด้วยนะ
ค่ะ
ขนมอะไรอะน่ากินจังขอชิมได้ไหม
เออ ได้ค่ะได้
หืมอร่อยอะอ่ะคืนก็ได้ ขอบคุณนะ
ว้า พี่นันกินขนมเฉย
อ่ะนี่ก่อนเจอตัวก็ดีแล้ว
ครับผม
ถ้าเจออับดุลอะเรียกมาหาครูด้วยนะ
มีอะไรอะครับ
อับดุลติดศูนย์
อับดุลติดศูนย์
ส่วนเธออะก็เลิกติดยาได้แล้วนะ พิลึกคนจริง เด็กโรงเรียนนี้มีแต่แปลกๆ
เอ้า ขนมก็ไม่ได้กินยังมาโดนกล่าวหาว่าติดยาอีกชีวิตเนาะ
จะหมดแล้ว
ทำไมมันไม่มาช่วยสักทีเนี่ย จะตายอยู่แล้ว มาฮิวหน่อยเฮ้ยมันตายแล้วเนี่ย เฮ้ย แม่โทรมาทำไมเนี่ยมีอะไรเวลานี้ ฮัลโหลครับแม่ ฮะ ผมติดศูนย์เหรอ มันเป็นไปได้ไงอ่ะ คือแล้วมันต้องทำไงอ่ะติดศูนย์อ่ะ ครูโฟมบอกให้ไปหาด่วนเนาะโอเคครับแม่เดี๋ยวผมไปหาด่วนเลย
ทำไมช่วงนี้ไม่เห็นมีคนมากดไลค์เพจครูโฟมเลยนะ
คำต่อไปอะไรเนี่ย ภาษาไทย
อ่ะเธอ
สวัสดีค่ะครู
ดีจ้ะเพื่อนสนิทเธอไปไหนซะละ
เอ่อขวัญเหรอคะ
ตุลามั้ง
เออ ตุลา
ขวัญนั่นแหละ
อ๋อ ไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่จีนค่ะ
ฟังดูดีโกอินเตอร์ไม่คนอย่างเธอไม่ตามไปล่ะ
ครูก็ออกค่าเครื่องบินให้หนูสิคะเดี๋ยวหนูตามไป
พูดอะไรผิดเนี่ย
แก้มเห็นครูโฟมไหมอ่ะ
อ่าเมื่อกี้เห็นอยู่ตรงหน้าตู้โทรศัพท์อะ
อ๋อโอเคขอบใจ ไหนอ่ะ ครูโฟมครับ ครูโฟมครับอยู่ไหนครับ ครูโฟม ครูโฟมครับฮัลโหลฮัลโหล โหลแก้มหลอกแล้ว เหนื่อยเหนื่อย มาตอนไหนเนี่ย
มานานแล้ว
ว่าแต่เธอเห็นครูโฟมไหมอ่ะ
จะไปแก้ศูนย์เหรอ
อ้าวสฟารู้ได้ไงเนี่ย
เป็นคนฉลาดอะก็ต้องรู้อยู่แล้ว
หืมรู้กันทั่วโรงเรียนเลยเนี่ยเฮ้ยว่าแต่สรุปเห็นใช่ไหมอยู่ไหนอ่ะ
เออ อ๋อรู้ดิ ก็อยู่หน้าห้องน้ำไง
อะไรกันเนี่ยอีกคนบอกอยู่หน้าตู้โทรศัพท์อีกคนบอกอยู่หน้าห้องน้ำ
ไม่ฉลาดก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะ บาย
อะไร เฮ้ยก่อนเห็นครูโฟมไหมอ่ะ
อ่าฮะ
เห็นครูโฟมไหมอ่ะ
เออเขาว่านายติดศูนย์เนี่ย
ใช่แล้วนายเห็นที่ไหนอ่ะ
เห็นที่ไหนไม่สำคัญหรอกแต่เขาไม่ให้แก้แล้วนะ
เหรอ
เดี๋ยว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 ขึ้นขึ้นมาก่อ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 น
ทำไม
เดี๋ยว ซื้อขนมไหมเอาขนมไปให้ครูอ่ะเดี๋ยวเราช่วยพูด
จัดไป
และ ทำไมหน้าตาเหมือนขนมแล้ว
เออไม่เป็นไร เราไปหาครูกันดีกว่าไปไปไป
เดี๋ยว
ไป
เดี๋ยวก่อนขาติดเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไปเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยไปเพื่อนเฮ้ยเฮ้ย ไปไป
อุ้ยอันนี้ก็น่าซื้อนะเนี่ยอันนี้ก็ถูกดีนะ
สวัสดีครับ
อ้าวมากันได้แล้วเหรอกว่าจะมาได้นะ
คือผมมาหาครูตั้งแต่เช้าแล้วครับหาไม่เจอสักทีเลย
นี่ก็เจอแล้วไงนี่รายงานเธออับดุลแย่มากนะเอาไปแก้มาด้วยครูจะตัดเกรดภายในหนึ่งชั่วโมงนี้
หนึ่งชั่วโมงเองเหรอครับจะทำทันไหมเนี่ย
ไม่ทันเรื่องของเธอ
เฮ้ยว่าแต่อันนี้ของกรนะไม่ใช่ของผมนะกรอันนี้ของนายเนี่ย
ฮะ
ของนายเนี่ยไม่ใช่ของเราเนี่ยกรคือ
เฮ้ย ของเราจริงด้วย
อ่ะนี่ฉันอ่านชื่อผิดเหรอ
อ้าวแบบนี้ก็ได้เหรอเฮ้ยว่าแต่นายกินขนมของครูทำไมอ่ะ
อืมของเราเนี่ย
เฮ้ยเราซื้อให้ครู
ห้องเรื่องของผมมาก่อนเถอะครูครับแล้ว แก้ ตอนนี้ทันไหม
ไม่ทันก็เรื่องของเธอจ้ะครูจะไปรอเธอที่ห้องปกครองไม่ทันก็ติดศูนย์ไปนะ
สู้ๆนะเพื่อนไม่เป็นไร
อ่ะ
ก่อนนะ
อ่ะ
จาน
อ่ะ
สู้ๆสู้ๆ
อ้าวเฮ้ย ขนมก็โดนแย่ง ชีก็ต้องมาแก้ แถมให้เวลาอีกหนึ่งชั่วโมงอีก ทันไหมเนี่ย
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหร่หัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ